ภูฟ้า หาน ลานฮัก นี่เลยครับผมบรรยากาศดีมาก ถ้าไม่บอกว่าบ้านฉางจะไม่รู้เลยว่าที่นี่ เป็นบ้านฉางนึกว่าเรามาอยู่ เหนือ ลงมา ลงมาก็เป็น รถลงมาได้เลย นี่มองไปด้าน ซ้ายมือก็ ลานฮัก ลังบอน แกเป็นคนชอบบอนปลูกบอนเยอะ ผมมาลักไปเรื่อยแหละ นี่นี่นี่ โอ้สวยบรรยากาศ กางเต็นท์หน้าหนาวนี่มาได้เลยนี่ วันนี้วันที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งตุลา โอ้โหดู หนึ่งตุลานี่ผมมาตอนบ่ายสอง ยังยัง ยังหนาว เขาทำเป็นปรับระดับไว้เป็นละเล่นระดับ นะครับผม เล่นระดับอยู่ นี่ก็อีกระดับหนึ่ง ตรงโน้นก็ยังมีร้านอาหาร เนี่ยครับข้างบนจอดรถได้อะไรได้แล้วเอารถจอดเข้าวิ่งเข้ามาทางนี้ก็ได้อีก อืม เดี๋ยวถามไกด์ก่อนเป็นไงอากาศเป็นไงครับ
ดีดีดี
ดียังไงดีไง
สวยใหญ่
สวยใหญ่ อืมมี
เย็น
เย็น
สบาย
เย็นสบายโอ้โห
สบาย
แล้วมีอะไรกินด้วย
เยอะ
มีอะไรเยอะแยะที่กินอยู่อะไร
น้ำ
น้ำอะไร
ไหนหันป้ายเขาดูดิ
ชื่อน้ำอะไรภูฟ้า
ไฟฟ้า
เออชาไทยภูฟ้าแล้วก็อะไรอีก
ไอติมเนี่ย
ไอติมด้วยโอ้โห ดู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  แล้วมาข้างล่างนี้ก็เป็นบ่อน้ำลงไปกางเต็นท์ได้สวยงามมาก ไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนะว่า เป็นบ้านฉาง
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
อืมอากาศเย็นนี่นี่ นี่ ผมเดินอยู่ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่ มองไปนั้นเป็นมาตาพุธนู้นมาตาพุธ สวยงามสวยงามจริงๆแล้วพี่เขาทำไว้เป็นมีสระน้ำมีบัวมีอะไร
ดอกบัวเยอะเลย
อืมดอกบัวเยอะมาก มาดูเขาตัดหญ้าไว้ มีดอกบัวหลายสีหลายพันเลย แต่แกเอาผ้าดำผ้าใบดำมา ปู สวยมากสวยงามสวยงาม สวยงามจริงๆ อืม นู่นจอดรถไว้ มีเป็ดมีห่าน มีอะไรธรรมชาติสวยงามมาก หน้าหนาวนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ร้านภูฟ้าคอฟฟี่ นี่ขนาดผมมานี่วันวันที่สองตุลานะ ตุลานะ ยังยังอากาศยังสุดยอดขนาดนี้ อืม สวยสวยสวย สวยจริงๆ ทางลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง ก็จะปลูกพวก กระดุมทอง เนี่ยต้นกระดุมทองไว้ กันน้ำซัด แล้วก็หญ้าเนเปีย ขึ้น มีสระน้ำใหญ่อยู่ตรงนี้อีก สวยๆเป็นมุมเปิดสวยงามมาก แล้วก็ยังรักษาไม้เดิมๆไว้อยู่ นี่เลยครับนี่
เออ
เป็นลาน
อาจจะลงได้ ตัวอ้วน
ปลูกหญ้าตัดหญ้าสวยงามเลย
ทำเป็นเล่น
ตรงนี้ก็น่ากางเต็นท์เยอะ
เออ เดี๋ยวต้องมาพี่เดี๋ยวต้องมา นี่มีมอน กางเต็นท์ได้พี่เขาจะทำที่เป็นลานกางเต็นท์อยู่นะเนี่ย ดูดู สวยสวย ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย อ๋อเห็นเลยเห็นเลยแล้วมันไม่ใช่เป็นน้ำซับเฉยๆ
น้ำตกข้างนี้อ่ะ
ขี้เกียจเดินไป ขึ้นไป สวยงามหน้ากางเต็นท์ครับมาเช่ากางเต็นท์อะไรได้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ พี่เขาไม่ได้ดึงไฟลงมานะครับไม่ตรงนี้ไม่มีไฟแต่ข้างๆเขามีไฟหมด แต่เขามีโซลาร์เซลล์ติดให้ บรรยากาศสวยงามมีเสียงนกร้องมี ไม่ต้องไปทางเหนือให้ขับรถให้เมื่อยตุ้มเลย มานี่ได้เลยมองไหนก็เห็นเขา นี่เข้ามา พอเราลงมาเนี่ย นี่ลงมา ทางซ้ายมือก็จะเป็น ซ้ายซ้าย
ปีนขึ้นมา
กินกันเก่งมากคนละสายพันธุ์หมดเลยเนี่ยสามสายพันธุ์
มานี่มานี่มานี่ขึ้นมานี่มานี่หานก
ไอตัวใหญ่เนี่ยอายุเล็กสุด
ปีนเขา
ไอตัวเล็กอายุใหญ่สุด
หัวระวังหัว อย่าขึ้นไปนั่นนะเป็ดมันอยู่ข้างหน้า
หัวจุกเนี่ยมันรุ่นเดียวกันนะไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าตอนมามันตัวเล็กกับตัวใหญ่ฮะ
เออ อ๋อ มันมาเล็กกับใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม
ไอตัวลายๆนี่เป็ดหัวจุกครับ
เป็ดหัวจุกเป็ดมงกุฎอะไรแล้วแต่
อ่า หรือเป็ดมงกุฎนั่นแหละฮะเป็ดมงกุฎ
และตัวขาวนี่ล่ะ
ตัวขาวนี่เป็นมะลาดครับมะลาดขาวแต่ไอ้สวยไอ้สองตัวนี่เป็นคอนดัก
มาลา
มันจะตัวเท่านี้นะมันจะอ้วนขึ้นเฉยๆตัวมันจะไม่ตัวเท่าตัวนี้แล้ว
อืม
เฮ้ย มันคนละสายพันธุ์กันใช่ไหมไอตัวใหญ่กับไอตัวเล็กเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ไอ้นั่นมันเพิ่งอายุน้อยกว่ามันเพิ่งไม่ถึงเดือนในตัวใหญ่ฮะ
เอ้าเหรอ
ไอ้พวกนี้มันสองเดือนกว่าแล้วตัวเล็กๆสองเดือนกว่า
นี่เป็ดโป๊ยฉ่ายป่ะเนี่ยมึง
<laughs>
เราทำโต๊ะจีนเรามองเป็ดโป๊ยฉ่ายซะแล้ว
เออปีโป้มันเพิ่งกินเสร็จ <laughs> อยู่
แมนดารินมันจะสีเขียวๆเข้มๆใช่ไหมพี่
อ่ามันมีเจ็ดสีอะมันดาริน
เออ
ในตัวเดียวกันจะมีเจ็ดสีครับ
โอ้ตูดโด่งตูดโด่งเลย ภูฟ้าคอฟฟี่ครับ มากางเต็นท์มาอะไรด้านนี้ผมมาอยู่สบักที่สองนะครับ อ่าจะมีสามสี่ สามสี่ ขยักนะครับ สวยงาม บรรยากาศเหมือนทางเหนือไม่ต้องไปให้เมื่อยเลยครับ สุดยอดเลยครับ ลมดีมากเลย ถ้าเกิดลมเข้าที่ไมค์ก็จะได้ยินเสียงอยู่ นะครับ ขอขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ พี่ภูฟ้าคอฟฟี่นะครับจำชื่อแกไม่ได้ ติดต่อได้ที่ภูฟ้าคอฟฟี่ บ้านฉางเลยครับผมพิมพ์เข้ามาใน เพจก็จะเจอครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียป๋องทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ กับธรรมชาติสดสวย